ครับ
วันนี้วันนี้มารับคุณตา
จ้า
พระเอกช่อง
เนื้อ
ทีวีอืมวันจันทร์ทีวีหนึ่งสองสามดิ
<laughs> ช่องหนึ่งสองถาม
เออ
นะ
เพราะ
เหตุบินไอติมโบราณ
ไอติมยังราคาเก่าอยู่ปะ
จ้า
เท่าไหร่
ราคาเก่ากับแทงเง่ากันยี่สิบเท่าบาท
โอ้ยี่
เอา
ยี่สิบเท่าดิ
เท้าบาท
ยี่ เท่าบาท
แพงน้อย
อ๋อ
แทงน้อยทิบบาท
นั่น
ทิปทิปบาทเหรอ
ทิบบาท
ฮิปฮิปฮิปบาท
ทิป
ฮะ
ทิป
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 นั่น
<laughs> โอ้ย ฟ้าลองว่าเลยทิปบาท ทิปบาทหรือบาทก่อน
ทิบบาท
อ๋อทิปบาทโอ้บอกผิด
ถูจื้อไว้ ทิปบาท
ว่า พ่อมื้อนี้นั่งนั่งนั่ง ผู้
<laughs>
พ่อมื้อนี้พ่อมีนางเอกเขามานำด้วยพ่อ
ฮะ
นางเอกช่องเนี่ย น้องฟ้า
นี่บ่
จ้ะ
เออ
นะ
เบอร์
นี่
นางเอกไหมนางเอกไหม
นางเอกไม่บ่
เออ
อันนี้พระเอกเข่าตัวนี้
เออก็บ่เป็นหยัง
<laughs>
ขังนี่พระเอกรุ่นนี่
เจ้
จ้า
บ่ค้างหลายบ่
ขังขนาดเลย
เบอร์
คือ ลูกลูกหลานขังไว้
ลูกหลานขังไว้เนี่ยขังไว้ทั้งรถเดียวเนี่ย
<laughs> พ่อ
จ้า
ถ้ามีผู้สาวเข้ามามักพ่อแล้วพ่อเอาบ่
ว่ายบ้าพ่อก็อยากล่องเบิ่งอยู่แล้ววะ
เจ้ เบอร์ บ่ย้านแม่วะ
อยากล่องอยู่หันละ
บ่ย้านแม่วะ
ซุ ซุมื้อนี่เขาสิมักแต่ผู้เฒ่าเด้พ่อ
แม่นบ่
ผู้สาวสมัยใหม่เขามักผู้เฒ่า
อืม
เพราะว่าผู้เฒ่ามีเงินเด้
อืม
ก็สิมักผู้เฒ่า
มันแม่นอยู่
ขายแต่ไอติม
มันดีหลายอย่าง
จ้า
ทิบบาทนี่ก็ได้แล้ว
สิบบาทนี่ก็พอได้กินได้อยากละ
เออ เอาบัดบัดนี้จะอยู่ไสแล้วบัดนี้ถ้าเกิดเอาอีกคนนึงมาล่ะพ่อจะไปอยู่ไส
ว่ายมันอยู่น้ำกันหันละว่าผู้หนึงก็อยู่เฮือนใหญ่ผู้หนึงก็มาลงมาเฮือนน้อยซะตัว
เออ
เบอร์จะสามคนเด้ซั่นน่ะ
แต่สามคนก็แยกกันนะสองนึงก็ขึ้นเทิงพุ่นผู้นึงก็เปลี่ยนคิ้วกันซะตัว
เบอร์เปลี่ยนคิวอีก
คือบ่รวมกันโลดพอ
บ่ร่วมกันบ่ได้มันสิยองเฮา
เอา
เอาเทื่อละคนซะก่อน
เจ้เบอร์ไม่ธรรมดาทีละคน เบิดบัดนี้บังเอิญเขาอยากมาพร้อมกันในตายแล้วล่ะ
มาพร้อมอันก็มาเลย
กระท่อมมุน
เออ
บ่ย่านแม่ละแม่เราคือจิใจดีเนาะให้พ่อเอาอีกหรอกแมันบ่
อัน
ใจดี
เว้าเรื่องย้ายนี่เออกระใจดีอยู่ตัว
เรา เราบ่นำจักเที่ยยาย
อืม
จ้าจ้า
ว่าเราไปบ่ได้
มา ไปได้ก็บ่นะไป
ดี
จ้า
แต่พัดใด
น่ะโอ้
แต่พัดได้
อืมพ่อเอาได้ตามสบายเลย
นี่
แม่นมาหมู่มาเย้ย
เออ
ว่าเฮามีผู้แถ่ผู้เฒ่าจังทันจังที่ โอ้ยให้เรามีรถ
อืม
บ่สน
บ่ทนเพราะว่า
<laughs>
เงินเงินกูได้เต็มเป้า
เออ
เออ
กูได้ตรง
ขอแต่ว่ามึงออกไปมึงต้องมีเงินเข้ามาบ้าน
จ้าแต่ว่าไปหาต้องมีเงินแต่ว่าเป็นจังบุญอยู่ดอกก็มีจบเจืออยู่
นั่น
นะ
พอได้กินได้อยากอยู่
อ๋อบังเอิญไปแล้วเมียน้อยเอาหมดเฮ็ดจังได
มันบ่บ่เป็นมันบ่เป็นจังซั่นดอกล่ะ
อ๋อบ่แน่เด้
มัน
บ่เจ้าเพิ่น
มันบ่ทันฮอด
เว้าเว้าเว้าสาเจ้าที่พ่อเพศผ่านมานี่ ผัดไข่อยู่ตัว
หักไว้แน่บ่พอนี่เสียงเสียงบ่เสียงแม่บ่
เออเด้อ
บ่บ่เที่ยง
บ่
เอาบ่เสียเมียน้อยสิได้บ่
เมียน้อยเอาค่อยเอาน้ำเมียน้อย
เจ้อ๋อ
เออ
มีแต่เอาน้ำเมียน้อยมาให้เมียใหญ่
จ้า
โอ้ดีเนาะ หา
บ่เที่ยงจักเทื่อ
<laughs> คืออันเสี่ยงก็ถึงอันตรายถึงชีวิต
ไม่บ่แน่นอนหรอวะ
<laughs>
<laughs> เอาต้องว่างให้มันตรง ถือเป้าโลด
เออ นั่น
มันก็อยู่กับความเว้าเฮาดอก
เออ
เบ้อ
นิสัยของคนดอก
เวลาจีบกันใหม่ๆให้อันจีบเด็กน้อยน่ะจีบจังได๋พ่อ
โอ้ยบ่ได้จีบเด้อล่ะเขาจีบพ่อเด้อ
เด้อบ่
นาน
เขาจีบพ่อเด้อพ่อบ่ได้จีบเด้อ
จีบจังไดบ่
ว่าเขาหันมีความเว้าอยู่ล่ะแหม่
ถ้าต่อยมาแล้วกันแม่นแล้วว่าติ
โอ้ย
เออต่อยมาเฮาก็
สอนให้ลูกฟังเด้
ฮะ
สอนให้ลูกฟังเด้
อย่าสอนถอนมันสิยามหมู่เจ้า
อ๋อ
อย่าถือเป็นตัวอย่าง
<laughs>
ไม่มันต้องเอาตัวอย่างพ่อเด้จะได้รอดคือพ่อเด้
มันจะถือตัวอย่างพอก็เฮ็ดชื่อทำชื่อเฉยๆตรง
เออ นั่น
เออ
ไปตรงมา การเว้าการจาของเฮากับลูกกับเมียกับผัว
เบิ่ง สอน สอนลูก
คาดสิได้บินมาคือนกเจ้า
สอนลูกสอนหลานเด้
แม่นคาดสิได้บินมาขึ้นนกเก่าคาดสิบ่ได้บินผายขึ้นนกย่างหั่นล่ะ
บ
เบ้อ
ู
เอาคำกล่อมแบบสมัยสมัยเก่าก็ได้ด้วยอะจักสองกลอน
พญา
จักสองกลอน
เอามันก็บ่มีดอกล่ะคำก่อนแต่กี้ก็ได้
เออ
เพราะ
เอาตอนนี้ก็ได้
เดี๋ยวคู่มือนี่คันไปขายสิ่งขายของเอ้ยอายเอ้ย คือจังได้มาหาเงินหาคำว่าก็คือว่าอยากได้เงินได้คำเมื่อตอนย้ายเห็นแล้วว่าซั่น
นั่น
เออ
ตอนย้ายเฮ็ดจังไดห่วยคันมีเงินเฮากันนั่นจะตัวสิยืมเงินผู้กับจังหวะของเฮาตัวบาดเนี่ย
อืม
น้องซั่นตัว
นั่น
<laughs> ไปจังซั่นแล้วล่ะเอ้ย
คำกลอนของพ่อเนี่ยสมัยเป็นบ่าวบ่มีหวะ
บ่มี บ่มีเพราะ
ซุมื้อนี่ขายดีคือเก่าบ่พอ
เออก็จะพอได้ขายอยู่เด้อล่ะ
เออยุคโควิดก็ขายได้คือเก่า
จ้า
อืม
พ่อก็ไปอยู่
โอ้ยจะแม่นดีเนาะ
เมื่อวานเขาตลาดแจ้งสว่างมวยบ่คูโอ้ยบาดเจียวไปส่งเขามือนี่ล่ะ
เออ
พอดีกลับขึ้นมาอั่น ลูกชายว่าพ่อมื่นเพิ่นสิมาเอาเด้อว่าซั่นนี่
อืม
เอาไปใช้แล้วว่าซั่นผู้เก่าเจ้าหั่นละว่าซั่นนี่
อ้าวพ่อบ่มีโทรศัพท์หวะ
บ่ มีแต่โทรศัพท์ยายตัวล่ะ
อืม
พ่อบ่ถือ
โอ้ว่าแล้วเป็นหยังแม่บ่โทรนำเพราะว่าพ่อบ่มีโทรศัพท์
เออ
โทรสบายใจเนาะ
ว้ายโกบานหันนะเว้ย
เว้ยจังซี่ก็สบายบ่ต้องห่วงผู้ใดโทรนำเลยเนาะ
จ้าจ้า
โอ้พ่อฉลาดตัวเนี่ยบ่เอาโทรศัพท์ไปนำ
ว้าย คิดเบิ่งคักๆเด้อ
เว้อ
คิดเบิ่งคักๆ
กัน
โทรศัพท์นี่มันมีทั้งพิษร้ายมีทั้งประโยชน์
จ้า เทื่อนึงเป่าบักขามเฮาขึ้นบักขามทั้งต้นไม้ก็โทรไปหาเฮา
พ่อ เออ
ไปมาเช่ากูบ่ถือว่าซั่นแหล้ว
เออ
<laughs>
เช่าบ่เติมเอาไปทิมให้เอาถือเจ้าคือบ่เอาตู้ฉันบอกว่าบ่มักว่าซั่นแหละ
เออ
ทั้งเจ้าโทรนำข่อยว่าถ้าหากข่อยมีผู้แถบผู้เฒ่าเว้ากันม่วนๆอยู่กับว่าสิมาขัดจังหวะกันตัวหันว่าซั่น
เบอร์
นั่น
เบอร์ไม่ธรรมดาพ่อนี่
<laughs>
โอ้ยแผนดีครับ
อันนี้แหละ โอ้ยเดี๋ยวสงสัยเท่านี้เอาไปใส่แล้วเบิ่งทรงนี่
ผมก็สิเริ่มเซาถือแล้วล่ะ
กัดบ่
อ่า
<laughs> ว้า โอ้ยทหารเต็มเลย
เอ้า จั่งใดจั่งมาขวางหมู่ไว้จั่งซี้
อย่างนี้
เอาไว้สำนีก่อน เอฟ ซี ของ
พอจะบิน
อ่า
พอตาบิน
พอจะบินไอติมโบราณ
พ่อปู่ จ้า นี่คือ
มาจากบ้านหนองกอ
ไปขายหม่องใดเห็นหม่องใดพ่อใหญ่ทิพย์บาทนี่ถือซอยแล้วนะเด้อ
อืม
<laughs>
เออ
ขายมวยติขายไอติมติไอติมไอติมของพ่อนี่แซ่บอีหลีเนาะโอ้ยมื้อนี้ก็ลืมเอามาอีกเนาะโอ้ยอยาก
อย่า
ขายหวดขายมวยขายติ๊บเข่าขายไอติม
เออ
ขี่จักรยานส่วนโตไป
จักรยานกับรถถีบคือกันบ่
โอ้โห บ่คนละอย่างสักยานต่างหากรถถีบต่างหาก
ติ
นั่น
เอาคือว่าคนละอย่าง
เออ
คือกันเว้าดูกูกะถีบสูนะ
<laughs> ถามดูมันว่า
เออ
โอ้ย พ่อนอนนอนอยู่หันนั่นคือจะลมเย็นขนาดเนาะ
เอาพัดบ่พัดบ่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 ค่อยมีปานใดตัวล่ะเพราะว่ามันเฮาแอมดีอยู่
อืม
เดี๋ยวสิไปถ่ายบ้านตาบินไอติมโบราณให้เบิ่งจักมื้อ
ให้เบิ่ง อ่ามื้อหน้าก่อนเด้อ
อย่า
นะครับ
ที่อยู่ของที่พักเพิ่นได้ให้ เอฟ ซี ได้เห็น มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ